ก็ เป็นชื่อไหม นั่น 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 เป็นที่นั่งประชัน คำว่าที่นั่งประชันนี่คือจะบอกความจริงความถูกต้อง ความถูกต้องของเราเนาะ เรื่องหลายๆ อย่างนะครับ วันนี้นะครับได้มาพบเพื่อนๆ นะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ที่เรียนด้วยกันที่ 27 นะครับ ผมเป็นคนสุดท้ายที่จบ ผมพูดอะไรก็ได้ สุดยอด สุดยอด
ดูแล้วที่จบ สถานีตำรวจสามเอ๋ ประจำ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสระไคร ท่านเข้ามาเมื่อกี้ รหัสนายผ่านมาก็สระไคร ผมเป็นตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่จราจร เจ้าหน้าที่จราจร 62 สระไคร 62 ถ้าจำไม่ได้ พยายามจำท่าเดิน ถ้าจำท่าเดินไม่ได้ ให้จำพุง จำไหม แล้วก็ง่ายๆ ครับที่หมวก เขียนไว้เลย สระไคร 62 มีลูกสาวสองคน คนโตแต่งงานแล้ว สอบบรรจุครูได้อยู่ที่ชัยภูมิ นั่นหลานครับ หลานชายหนึ่งคน ลูกสาวคนเล็ก เรียนจบปีหน้าแล้วล่ะ นิติเหมือนเขาตั้งใจจะสอบตำรวจเดือนกันยา ก็เอาออกมาติวไป มีลูกสองคนเมียคนเดียว ชัดเจนครับแก นี่ก็แต่ว่าเรารัก แฟนกับรัก รักกันตั้งแต่เรียนปี 1 ผมกับแฟนรักกันมาตอนผมเรียนอยู่ ม.2 ผมเรียนอยู่ ม.3 ไม่ใช่หรอก เล่าให้ฟังคือมันก็ทุกข์ยากมาด้วยกันแล้วไม่รู้มันจะหนีไปทำไม มันหนีไม่ได้แล้วล่ะ
มันหนีบ่รอด
ถูก มันหนีไม่รอด
เราก็อยู่ปีหนึ่ง
ไปเอา
มีโล
สายไฟ
เอาให้ถามความรู้สึก
หาไม่เจอ
เอาตอบไหม
ไม่เห็น
เอา
เราฟัง
รายงานตัวให้เขาดูหน่อยให้เขาฟังหน่อย
ชื่อวาสนาผานิบุตรค่ะพอดีไม่ได้จบคณะสวัสดิ์นะคะจบพาณิชย์ขอนแก่นค่ะ แต่ว่าเที่ยวคณะสวัสดิ์จะไปเที่ยวไปนาค่ะ
ไปให้ยังอ่ะไปให้ยังอ่ะ ไปให้ยังอ่ะ
ไปจอบ
ไปจอบ่
ผมไม่จบ ผมมันขี้ดื้อ สุดท้ายไปเป็นตำรวจอยู่ที่โรงเรียนตำรวจภูธร9ยะลา ปี33บรรจุครั้งแรกที่ สถานีตำรวจภูธรละงู อำเภอละงูจังหวัดสตูล
โอ้ขย้อนดึก ไปอยู่กับงู
ไม่น่ากลัวน่าอยู่
บอกเข่าหัวงู
แล้วก็ ย้ายมาอยู่ที่สกายเมื่อวันที่ 11 มกราคม 39
จำได้เลย
เพราะว่าที่คำสั่งเอง
เด็กง่ายเลย
ไม่ใช่เด็กไรอันนั้นอยู่ศาล
ว่าจะไปเสร็จแล้ว ระยะทางหลายคนเราก็มีเสียงสะท้อนมาจากพอสุรัตน์นะเราแถวอุดรขอนแก่นก็ดีบอกมันเคยมีโอเค
พอสุรัตน์พูดประมาณ เกือบ5 ทุ่ม
ครับประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้แหละพอสุรัตน์
มาคิดถึงก็ หลายคนนะครับเซอร์ไพรส์ อย่างนี้คนอย่างเงี้ยไม่ค่อยติดต่อไม่ค่อย ทางที่เราติดต่อกันแรกๆมีดาบวัดนะฮะดาบวัด30 ปีที่แล้วมั้งเจอกันทางเฟซ
ที่คนนี้เปิดปุ๊บติดปั๊บ โอเคชวนครั้งเดียวมา
ก็เข้าใจนะครับเข้าใจว่า ด้วยภาระหน้าที่ครับมาครบไม่ครบก็ พยายามรวมกัน
เสื้อขาว
เห็นชวนอยู่นะ รอบหน้าอาจจะเป็น รอบหน้าจากเป็นที่อุบลนะที่อุบลที่แถวเขมราชนะแล้วแต่ช่วงไหนยังไงก็พยายามครับขอบคุณมากที่ หลายคนนะหลายคน
ไม่ใช่เขมราชที่เลยเนาะ
ร่วมแรงร่วมใจถ้ายากไม่ยากมาพบกันได้ นะฮะ สถานที่นะก็หน้านะครับคงแน่นอนนั่นแหละ คงเขมราชคงอุบล อาจารย์ชาติก็เชิญไปอยู่เอาแล้วถึงอุบลก็จะมาก็ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะคิดถึงนะหมวดกศิระที่ว่าเปลี่ยนชื่อเหมือนกันจำได้ชื่อห้องเรียนหรอเดี๋ยวนี้ ห้องเรียน ที่ครั้งหลังสุดนะที่เจอกับวิเชียร วันนั้นปีที่แล้วพฤษภาจำได้พาลูกไปเที่ยว ที่กรุงเทพขากลับมา ลองโทรหา ไม่กินเหล้าปีหนึ่ง มาเจอวิเชียรปีที่แล้วพฤษภาเมา เกือบข้ามภูพานไม่ได้ มีภรรยาขับช่วยแต่วันนี้ ภรรยาครอบครัวมาด้วยครับแต่เผอิญ พ่อตาแม่ยายเป็นคนหนองคายอยู่ที่แถววัดมีชัยไม่ใช่แถววัดพระไสยก็ฝากไว้ตรงนั้น นะครับก็ยินดีครับผม ทำงานนิติกรครับนิติกรยังชำนาญการอยู่ยังไม่พิเศษเท่าไหร่ อยู่ที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานสกลนคร นะครับก็เป็น อะไรนะคู่เขยใช่ไหมกับท่านนายกที่พันดอน พี่ชัยนะฮะ แฟนของเขาเป็นพี่สาวของแฟนผมเข้าใจเนาะฟังกันอยู่แล้วไม่เมา ครับก็คง ชี้แจงไปแค่นี้ครับขอบคุณครับ
แล้วนั่นเหรียญทองใช่ไหมน่ะสี่คนที่เห็นเลยไหมน่ะ
ไม่ใช่
เหรียญทองนะ เหรียญทองที่4 คูณ 100 เมตรชายเหรียญทองของที่ไหนนะ
ฟุตบอล
ถ้าพูดถึงความหลังตรงนี้นิดนึงนะ
ฟุตบอล
จำได้ครั้งหนึ่ง วัดจำได้ไหม วิ่ง4 คูณ 100 เมตร ไม้ชนกันทุกคุณเลย วิ่งจากกีฬาที่อยู่ที่ โรงเรียน วิ่ง4 คูณ 100ยังไงเนี่ย ชนกันไม้ลง ตกลงเลยเรื่องฟุตบอล มีไหมพวกนี้
ไม่มีหรอกไม่มีมัน
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีมันจะไปเล่นเวลาเราไปเที่ยว ใครถือลูกบอลอะไรใครโอ้ไม่รู้ พูดก่อนเลย
ทำไมไม่พูดถึงส้มตำอ่อนบ้างอ่ะ
นะ
ส้มตำอ่อน
อันนี้หรอ
อ่อนส้มตำอ่อนส้มตำอ่ะ
จำไม่ได้ที่อ่อนส้มตำ
แล้วนี้อ่อนไหมตำผมมันแซ่บเลย
อยู่บ้านนู้นโอเค อันนี้ก็ต่อไป เสียสถานีวิทยุ ลุงหนวดเจ้าของสถานีวิทยุไหน ช้างไปช้างขึ้นมาไปฉี่ล้างมือ ล้างมือ
เอามาลุกเอาออกไปไกล ไปแหกข้างๆเอา
วันนี้นะครับผมมาเนี่ย มาด้วยใจ ดูน้ำเสียงและสายตา ไม่มีอะไรมาก จริงใจกับเพื่อนนะ ผมไม่ขออะไรมากหรอก
เข้าใจมึง
ทำประกันชีวิตผมทุกคนเลยนะ ใจนี้ไงมีอะไรจำเลยพูดเลย
แล้วตัวสนุกหายอ่ะ
ตัวสนุกของพ่ออยู่
อยู่นะครับ
จะนอน
บ้านอยู่ที่ไหนทำงานอะไรแต่งงานที่ยังลูกกี่คนเมียกี่คนได้งานหมด
เพื่อจะสงสัยว่าผมเป็นมายังไง แมวเก้าชีวิต พูดแล้วเหมือนในละคร หลักฐาน เอาโชว์หลักฐานก่อนแล้วกัน
สวยขนาดนี้
นี่
เฮ้ยเฮียมึงเป็นทนายยังไงเนี่ย
ผมไม่เคยเรียนจบ ถ้ากูเรียนนะสี่ปริญญา
โอ้โหเพื่อน
นี่ดูแล้วก่อนนะก่อนนี่ กูแม่มือสั่นเลย
สุดยอดเลย มึงไปไหน
บอกก่อนนะเพื่อนเป็นทนายมา10 ปีไม่เคยว่าความแพ้ ผมไม่เคยว่าความแพ้ เพราะผมไม่เคยว่าเลย ผมได้ของมาอย่างเดียว
ลูกพ่อลูกมึง
ลูกกู
อ้วน
ลูกตรงไปตรงหรือเปล่า
สุดยอดเลยเพื่อนสุดยอดเลย
เอาเรื่องเมียก่อน ผมรักเดียวเมียเดียวผม มีคนเดียว ลูกสามคน แต่กิ๊กประมาณ199เมียไม่เคยจับได้ มีหลักฐานไหม เต็มเอามาถามกูดิงง
ที่ว่าเมียไม่เคยจับได้ ต้องใช้สูตรนี้เพื่อน ทำก็อย่าให้รู้ รู้ก็อย่าให้เห็น
นี่กันตายสายเดียว
ถึงจะเห็นก็อย่าให้จับได้
บ้านอยู่ลพบุรี บ้านแม่อยู่ลพบุรีบ้านพ่ออยู่สารคาม บ้านผมอยู่กรุงเทพ เอามีอะไรบ้าง
ลูกครึ่ง ครึ่งกรุงเทพสารคาม แล้วเมียล่ะ
เมียนี่อันนี้พูดจริงหมดนะไม่ได้พูด เมียอยู่ประกันสังคมที่กรุงเทพ
แล้วทำงานอะไรช้างทำงานอะไร ว่าความไม่รู้
ตอนนี้นะ ว่า ว่าอะไรพูดตัวเองว่า เขาโครงการพระ หาเงินง่าย หาเงินง่ายเที่ยวทั่วไทยแค่นั้นเองไม่เอาอะไรแล้ว ได้ พอแล้ว
พอดีฝากขายแบบนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปคนละองค์ก่อนขอคนละ500 ไหนก็มาแล้วให้เลือกสองอย่าง
โอเคแต่จะไป
จะเอาพระหรือจะเอาประกัน หรือจะเอาขายตรงกูมีสามอย่าง ตัวเพื่อน ตัวเพื่อนมีอะไรทำ
กูจะขายฝั่งเนี่ย
แม่งหนีหมดเลยบ่อนแตก
จริงเชียร์น่าจะเอา
มาต่อไปนะ กูบอกไม่ใช่อะไรนะกูบอกไม่ใช่อะไรนะ
สำหรับผมเนี่ยแก แนะนำหมดแล้วฮะ ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วแกแนะนำหมดแล้ว
เอาสถานที่ทำงานชื่อที่อยู่
ครอบครัวทำงานอยู่บขส
ไม่ใช่
บขส
นะ
ว่าอะไรบขส บอก
บริษัทขนส่ง
ใช่บอกหมายเลขก็224 236 208 โอ้บอกก็ได้ สุดขึ้นเลย
เอาลูกก่อนลูกกี่คนก่อน
ลูกมีสองลูก ยังไม่ได้ตัดทิ้ง
ยังไม่ได้ผัว
ท่านพิชยะ แรงงานเถื่อนถามว่า ทำไมไม่เอาแม่บ้านไปด้วย
ยังไม่มี
อ๋อก็บอกหน่อย
ยังโสดยังโสด
ยังโสด
จะมาหาอยู่ที่นี่เอาไหม
มึงจะมีตอนนี้
ทำงาน ทำงานธกส.นะครับตอนนี้อยู่จังหวัดตราด เดิมน่ะอยู่ศรีสะเกษ
ใช่
ก็อยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ
ก็ย้ายไปจังหวัดตราดเดือนตุลาปีที่แล้วตุลานี้ก็จะครบ1 ปี ก็ขอย้ายไปเลยได้ย้ายกว่าถ้าไม่ย้ายตุลาก็เป็นเมษา
บ้านขายยัง บ้านสองหลังขายยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแบบว่า
บอกฟังไม่ดียังอยู่ บอกฟังไม่ดีอยู่
ขายที่
ใคร ไม่เป็นที่ไหน
ที่สวนใหม่ครับ
ไม่หมักยังไงเรื่องอะไร
ฟักทอง
มะโตนมะโตน
ต้น
วัฒนาไปอยู่มาจากเฟซนะครับ
งาจริงงาปลอมนะ
พกที่ผมพกไม่ใช่อะไรหรอก
มีอะไรถามไหมครับ
ไม่มีเอา
โอเคเอากลับลุงก่อนเอาลุงก่อน
โอเคลุกขึ้นลุกก่อนลุกขึ้น
ก่อนที่ท่านจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ ก็หมอสั่งมาแล้วว่าชีวิตผมไม่ยืนยาวเหมือนกับท่านคิดไว้ คุณหมอว่าอีก50 ปีคุณตาย แต่สิ่งที่บั่นทอนชีวิตผมวันนี้ต้องขอบใจเพื่อนมาก
ทำไมล่ะ
โอ้โห มันล่อไปฆ่าผมก่อน กูจะตายก่อน50 ปี แต่มันเป็นทฤษฎีของสอนตำรวจ ตายคาอกดีกว่าตกแล้วตาย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอามาฝากครับ
สุดยอดเลย อีกสักหน่อย ชีวิตสอนตำรวจเป็นสิ่งที่น่าสนใจ สุดยอด ผมเป็นภาพตัวเองผมคนทิ้งลุกเลย คนทิ้งลุก คนทิ้งลุกผมเข้าใจว่าคนทิ้งลุก คนทิ้งกระดูก ผมเงินจากความเลยชีวิตผมเนี่ยผมดูเบิร์น หลังจากไอ้เรียนมาจบหนีจากนิยมหนีจากใหม่หนีจากเพื่อนผมมาที่ผมในสู่ชีวิต ผม วิ่งรถบัส วิ่งรถบัสอยู่ประมาณเกือบ10 ปี วิ่งรถบัส วิธีเปลี่ยนผันผมขายกิจการรถบัส ผมมาเรียนกันนะ พี่น้องกับพ่อมี่ พี่น้องกับพ่อมี่แค่ที่ไปบอกว่ายังไงที่เรียนกันเงิน
จะได้ทีมไปเด้อ
นะครับผมเลยว่าผมมองเกี่ยวกับ
จะได้ทีมไปเด้อ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยเพราะผมมาเรียนการเมืองปุ๊บผมเลยเป็นนายกเทศมนตรี เต็มๆเลยครับผมเป็นเกือบ10 ปี ขอเสียงตบมือเลย ครับ
พอมี
ไม่ใช่ว่าเป็นง่ายๆเนี่ยเพราะมันเป็นง่ายๆนายกเทศมนตรี ผมวัดผมนี่คือพกตลอดผมนี่สัมภาษณ์ว่ามึงมาได้ไง ผมเป็นนายกเพราะสันดานผมเป็นโจร คือผมเป็นบ้าคนบ้าที่มูพวก ตีกันอย่างเดียวก็ว่าไทยตีกันอย่างเดียวเยอะเลยฆ่ากันนี่คือบัตรนายกสุดยอด เป็นนายกเทศมนตรีหลังจากผมเล่นการเมืองมาหล่น หมายความว่า เมียผมเป็น พยาบาล ผมเกิดว่ามันไปเอาก็บอกหนวดได้ยังไง ไอ้คุณคือเงินแท้
อ๋อทางนั้นเขาเรียกว่าทางนั้นเขาเรียกว่าหนวดใช่ไหมไปเยี่ยมไปเชียนไม่รู้จักใช่ไหม
ผมเกิด ไม่ เขาเขียนว่ามันไปเอาก็บอกสอนต้นหนวดได้ยังไงผมเงินเมียเป็นพยาบาลเดี๋ยวนี้เมียเป็นข้าราชการดีเด่นสี่เก่า นะครับสี่เก่ามีลูกสองคน เดี๋ยวนี้ประจำอยู่ อำเภอม่วง นะครับอำเภอม่วง
มองแล้วมอง30บ่
แล้วก็เปิดที่นี้ไปผมก็ไปหากินไปนั่นแหละชีวิตผมไม่ได้ช้า ชอบบอกเมียกินไง นี่แหละชีวิตครับหลังจากผมเล่นการเมืองเรียบร้อยเล่นการเมืองเรียบร้อยปุ๊บ ผมมาจับจุดธุรกิจหลายอย่างผมเป็นบ้าชอบจับจุดนู้นจุดนี้ปุ๊บ ผมตึงแหหาเพราะเจ้าของเป็นบ้า ตึงแหหา อะไรก็ไฟหาตลอดเพื่อนไปไหนเพราะไม่อยากแสดงตัวว่า มีเพื่อนอะไรมากมายเพราะตัวเองไม่อยู่ตัวไงมันมีเงิน มันมีเงินมันมีเงินตรง นั่นแหละผมทำธุรกิจปุ๊บสิ่งที่มหัศจรรย์ ผมมาเป็น ขายเซนโคนน้ำมังคุดตาเซนโคน สูตรเข้มข้นของสอถนวด นี่แหละ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอีกมากยังไม่รู้ต้องเรียนรู้ อีกมากยังไม่ดูจะได้เห็น อีกมากไม่คิดฝันจะได้เป็น อีกมากยังซ่อนเร้นลี้ลับไกลอันนี้คือสถิติผมตบมือเลยหน่อย อันนี้คือ
คุณภาพ
บอกคนนี้นะบอกคนนี้คือบ่อยากแสดงมันบอกผมบ่เล่นไล่งานผมหลายในจุดนี้เนาะเป็นสิ่งที่ว่า ผมไปเรียนตีกันแล้วไม่หมดเลยรอดมาได้ก็เป็นบุญนี่แหละ วันนี้ที่มาเห็นเนี่ยสุดยอด สุดยอดนิยมนำมาลาไปหาผมครั้งแรก
นิยมะครับนิยมะ
ปียมะ
นิยมะนิยมะ
ช่างมา บอกว่าไปหาผม ไปดูธุรกิจผมเดี๋ยวนี้ผมเปิดรีสอร์ทอยู่สองสามห้อง รีสอร์ทแล้วก็เป็น กิจการของตัวเอง สมุนไพร ขายผมมีสถานีวิทยุในจังหวัดกาฬสินธุ์
นั่งกันน่ะ
สี่คลื่น แต่ละคลื่นก็เหมือนมือผมมีจับนั้นเลยบอก มันเป็นธุรกิจแบบครอบครัว เนี่ยผมมีเงินจากของมาผมมานั่งนี่มันเราฝันไปหรือเปล่า ไอ้นี่ไฟหาเพื่อน ฝันไปหรอ
โอ้ยเงินเจ้าเงินมันคือซี่กงมันผมขึ้น
ซี่กง
เงินเจ้าเงิน
นั่นแหละ
กินยังไง
มันเป็นแบบว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เวลาไหน ผมฟังดูแล้วมันแบบว่า มันถอดเข้าไปมันถอดอะไรมันเชื่อมแล้ว นี่แหละพี่น้องเนี่ยเขาเห็นเป็นบอกเองมหัศจรรย์มาก50 ปีที่เราไม่เจอกัน คนไหน พี่น้องผู้ใดที่เสียสละมาวันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุด ผู้ใดที่บ่มานะ
ผมว่าให้
ถ้าผู้ใดบ่มาถือว่าเสียดายมากเลยเนี่ยเพราะ เราอาจจะไม่เจอกันอีก พูดตรงๆเพราะงานและหน้าที่ เพราะงาน ไปทุกคน ไปทุกคนเพราะงานและหน้าที่ไม่เจอกัน ผมเมื่อกี้นี่ผมซุ่นเป็นได้ไงปกส แล้วเพื่อนผมแต่ละคนเป็นได้ไง ผมอยู่เพื่อนนี่เจ้าของในท่านเป็นได้ไงไม่ใช่โจรเนี่ยหาตีกันมาเรื่องมันเรื่องเนาะมันเป็นไปได้ไง ต้องหลอดเท่าไหร่หรอนิยมน้ำพระนี่หรือว่า
นิยมมากนิยมมากครับ
เป็นพยานได้เป็นพยานได้แล้วเพิ่งจำได้ โรงอาหารดูไม่ได้คณะสวัสดิ์ ไปรับ
คุณเชียร์
ไปรับคุณเชียร์
เฮ้ย หลักฐานอย่างนี้ อายุความแล้ว มันด้วยความหิวโหยของนักศึกษา ด้วยความหิวโหยของนักศึกษา
ตอนเช้า ที่ควรไปขโมยเขาไปหาอะไรที่มันแดง
นี่แหละคือสิ่งมหัศจรรย์ ไปหาครับ นี่ มึงจำได้ก็หน่อย ไปขายแกะเขากินเนี่ย ไปขายแกะไอ้
ใส่กระสอบ
หน่อยอุ้มใส่กระสอบไปกินน้ำกันแกะลูกชุบนี่เล็กนี่ไปลักกินนั่นเนี่ยมันขายขาเห็นไหม แกะ แพะเนาะแพะขึ้นมึงออกชีวิตของเรามันโศกโคตร
บอก
สรุปแล้วว่า พี่น้องครับสรุปแล้วว่า ไม่ถูกหรอก นี่ไผ่บอกว่า ผมแกแกคนมาเนี่ย ไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ดังเลยใช่ไหม
ดังดัง ใครดังใครดัง
ใครก็ได้ช่วยปิดป้องไปให้ทีสรุปแล้วว่า ถ้าพวก เพื่อนผมทุกคนเรียนเหมือนกัน ถ้าไปกาฬสินธุ์ไปหาผม
สมเด็จบอกสมเด็จ
จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปเลยจังหวัด
ผมหน่อยหรือผมหลาย
หลบไหมจะหลบ
ไม่เราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เราพร้อมแล้วที่จะดูแลเพื่อน เพราะธุรกิจของเรา นี่
พวกผมนักการเมืองสุดยอด
ได้โยได้โย
ได้หา
นายก
เพื่อนเดี๋ยว กินเลย นี่แหละพี่น้องพวกก็ตรวจทางนี้ไปหาผมไปกิน